อ่าเยี่ยมครับสวย นะครับศูนย์แล้วหนึ่งสองนะครับลงขาคู่นะครับ รับก้าวแรกแล้วอ๋อนี่รีบไปนะครับ โอเคศูนย์แล้วหนึ่งสองครับเยี่ยมครับ อันนี้ลงขาอันนี้ฮอปลงขาคู่นะครับอ่าดูพี่ดูน้องคนนี้ครับน้องจูเนียร์ครับศูนย์แล้วหนึ่งสองนะครับแล้วไปนะครับ รับแล้วฮอปนะครับอ่านะครับถูกต้องครับ การวางขานะครับ เก้าหนึ่งแล้วรับขาคู่นะครับอ่าดูพี่จูเนียร์ครับรับปุ๊บหนึ่งแล้วขาคู่นะครับ ขาคู่ดียังไงนะครับขาคู่เนี่ย พอเรารับแรกนะครับ แล้วลงขาคู่ปุ๊บมันจะทำให้เราออกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ เห็นไหมครับอ่า โค้ชเอ็มบอกว่าไปแคบๆนะครับ เบียด ก้าวเสียบนะครับเพื่อที่จะได้พื้นที่นะครับ อ่าไปแคบๆนะครับถ้าไปกว้างเขาตามได้เห็นไหมครับอ่าคนผู้ป้องกันก็จะตามไปได้นะ นะครับรับปุ๊บนะครับรับก้าวขาแรกแล้วหนึ่งแล้วสองแบบนี้นะครับ ข้อดีอย่างนี้คือเราสามารถที่จะเลือกออกทั้งซ้ายและขวาได้เลยนะครับแต่ในแบบฝึกนี้เราหัดที่ข้ามซ้ายก่อนนะครับ อ่า เพราะว่าเราจะ เวลาที่เราจะฝึกอะไรเนี่ยให้เราฝึกไปทีละ step นะครับ แล้วเวลาแข่งเนี่ยมันจะทำได้หลากหลายนะครับเนี่ยครับข้ามซ้ายมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะฝึก พอซ้ายได้แล้วครบนะครับเราก็จะไปข้ามขวากันนะครับ อ่า นะครับ ส่วน ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาฝึกซ้อมบาสเกตบอลกับเรานะครับ Thai Basketball Academy นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเราจะมี ฝึกเราจะมีสอนกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ โดยโค้ชโค้ชนินนะครับและโค้ชเอ็มนะครับแล้วก็ผมนะครับโค้ชจอนนะครับก็ช่วยกันนะครับ ตอนนี้อ่าทีนี้นะครับอ่ะมาดูต่อนะครับทีนี้เราข้ามแล้วเรายิงนะครับ อ่า โค้ชนินบอกว่า ข้ามไปทางซ้าย นะครับดูพี่เอ็มครับพี่เอ็ม นะครับหลอก หลอกไปขวาก่อนนะครับ แล้วแจ๊บไปทางขวานะครับเพื่อให้ผู้ป้องกันเนี่ยเขาเขาเชื่อเรานะครับเพื่อจะตามไปทางซ้ายก่อนแล้วก็เคาะแล้วยิงนะครับ ครับ อ่าเราว่ากันต่อนะครับในเรื่องของผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะพาน้องๆมาเรียนนะครับถ้าผู้ปกครองสนใจนะครับ บุตรหลานของท่านมาเรียนนะครับก็ตั้งแต่ แปดขวบเก้าขวบสิบขวบมาได้หมดเลยนะครับถึงสิบสามอ่าสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็ยังได้นะครับมาครับนี่อย่างน้องน้องบางคนก็อยู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะครับบางคนก็อ่ามสี่นะครับมสามมสี่นี่มาแล้วนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็มาน้อยหน่อยนะครับ อ่าก็ปกติจะแน่นวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นยังมี ยังมีที่ว่างอยู่นะครับอีกหลายที่นะครับช่วงบ่ายเราก็ยังมีนะครับเดี๋ยวเราเปิด ช่วงบ่ายให้นะครับถ้า มาเยอะนะครับหรือว่าเราอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับซึ่งตอนนี้เรายังแบ่งกลุ่มย่อยไม่ได้เพราะว่าเรายัง ยังเซตไม่ลงตัวนะครับตอนนี้ เพราะเราเพิ่งเปิดได้สองวันสนามเราเพิ่งกลับมาทำการนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสนามเนี่ยมัน มันมีพัดลมล้อมรอบเนี่ยคือ คือแบบ เขาทำเอ่อเป็นโรงพยาบาลสนามครับตอนนี้เราเพิ่งเอาเตียงนอนออกเตียงผู้ป่วยออกนะครับแต่ว่าออกไปนานแล้วแหละนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดนะครับเขาเอาออกไปได้เป็นหกเดือนแล้วมั้งครับกว่าเราจะได้สนามคืนมานะครับก็นานนะครับ เราก็เอาแป้นมาติดกลับมาติดตั้งนะครับแป้นบาสเราก็ถอดประกอบนะครับติดตั้งแล้วก็ถูพื้นทำความสะอาดให้เอี่ยมอ่องเลยนะครับ แล้วก็เราก็ได้พัดลมมาเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้มีปัญหาคือ <laughs> ไม่มีปลั๊กนะครับ <laughs> ปลั๊กไม่พอนะครับเดี๋ยวเราจะต้องหามาเพิ่มนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากมาเรียน บาสเกตบอลกับทาง Thai Basketball Academy นะครับก็ เชิญชวนนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันในคลาสนะครับสวัสดีครับ